สวัสดีครับวันนี้เรามามามอยคดีปกครองกับเพจเตรียมสอบพนักงานคดีปกครองและตุลาการศาลปกครองนะครับ ในคำสั่งศาลปกครองที่คพ สี่สิบห้าทับสองห้าหกสี่ ซึ่งเป็นกรณีที่ เมื่อเราได้ ยื่นอุทธรณ์ไปแล้วแต่ปรากฏว่าผู้มีอำนาจพิจารณาอุทธรณ์ ได้มี คำขอขยายระยะเวลาเมื่อพ้น กำหนดระยะเวลาพิจารณาอุทธรณ์คือหกสิบวันตามพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง คำถามคือเราจะฟ้องคดีได้ นับแต่วันไหน นะครับ คดีนี้นะครับเป็นคดีเกี่ยวกับคำสั่งให้ชดใช้เงิน ซึ่งปรากฏว่านายกอบตเนี่ยมีคำสั่งให้ ลูกน้องเนี่ยชดใช้เงินคราวนี้ลูกน้องก็ได้มาอุทธรณ์ต่อ นายกอบต คราวนี้นายกอบตก็มีอำนาจหน้าที่ที่จะต้อง ส่งเรื่องให้กับผู้ว่าราชการจังหวัด พิจารณาอุทธรณ์นะครับซึ่งทั้งสองกระบวนการนี้จะต้องแล้วเสร็จภายในหกสิบวันนับแต่ได้รับคำอุทธรณ์ของ ลูกน้องตามมาตรา สี่สิบห้า วรรคหนึ่งและวรรคสอง แห่งพระราชบัญญัติ วิธีพิจารณาคดีทางปกครองนะครับ ซึ่งกรณีนี้เมื่อจะครบกำหนดภายในหกสิบวันคือภายในวันที่ ยี่สิบสี่มิถุนายนสองห้าหกสองนะครับ ดังนั้นนะครับวันที่รู้หรือคุณรู้เหตุแห่งการฟ้องคดีในคดีนี้คือวันที่ ยี่สิบห้ามิถุนายนสองห้าหกสองนะครับ คือต้องเริ่มนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ คือข้อสังเกตให้สังเกตดีๆนะครับก็คือ หกสิบวันภายในวันที่ยี่สิบสี่มิถุนายนสองห้าหกสองนะครับวันรุ่งขึ้นคือวันที่ยี่สิบห้ามิถุนายนสองห้าหกสองคือเป็นวันที่ รู้หรือควรรู้เหตุแห่งการฟ้องคดีนะครับ จึงต้องยื่นฟ้องภายในเก้าสิบวันนับแต่วันดังกล่าว กรณีปรากฏต่อมาว่านะครับเมื่อพ้นหกสิบวันแล้ว ผู้ว่าราชการจังหวัดมีหนังสือขอขยายระยะเวลาพิจารณาอุทธรณ์นะครับ หากเกิดเหตุการณ์อย่างนี้นะครับ ไม่ต้องมานำพิจารณานะครับคือหมายความว่าไม่ต้อง ไม่สามารถที่จะนำมาบวกอีกสามสิบวัน เพื่อที่จะเป็นเก้าสิบวันในระยะเวลาพิจารณาอุทธรณ์นะครับ คือเมื่อครบหกสิบวันแล้วนะครับก็ต้องครบหกสิบสิทธิในการฟ้องคดีจะเกิดขึ้นทันทีนะครับ การยื่นขอขยายภายหลังจากนั้นจะไม่มีผลเป็นการขยายระยะเวลาอุทธรณ์นะครับ คราวนี้จึงต้องนำคดีมาฟ้องต่อศาลภายในเก้าสิบวันนับแต่พ้นหกสิบวัน ดังกล่าวนะครับดูให้ดีๆนะครับถ้ารอเดี๋ยวมันจะเกินเก้าสิบวันครับ ก็ฝากเอาไว้นะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีนะครับก็ขอความร่วมมือกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจถ้าคลิปมียอดวิวเยอะๆนะครับ เพจก็จะ มีรายได้ด้วยนะครับขอบคุณครับ